สวัสดีครับนะครับ วันนี้ใครกำลังมองหารถตู้นะครับ ใช้งานนะครับ หรือรับส่ง ผู้โดยสารนะครับ วันนี้นะครับซันนะครับ แนะนำรถปลดระวางนะครับ เป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆ แล้วก็เดิมๆทั้งคันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับของที่รถตู้เราขายนะครับ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานประปานะครับ หน่วยงานการไฟฟ้ากสทช.ต่างๆนะครับ อันนี้คือเขาปลดระวางออกมาแล้วละและทางทีมซื้อของเรานะครับ ได้ดูรถนะครับ อย่างละเอียดแล้วก็คัดเกรด A มาให้ นะครับ อย่างจุดเด่นของเขานะครับของรถปลดระวางคือ1นะครับไม่จมน้ำและไม่ชนหนักนะครับ เครื่องเดิมๆไม่มีการยกเครื่องมาแน่นอนนะครับ สามารถเช็คประวัติจากตัวรถได้นะครับ หรือโชว์รูมได้นะครับ อย่างที่พี่ๆได้เห็นตรงหน้านี้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นติดจองเรียบร้อยแล้ว แล้วรอปล่อยนะครับ เรายังมีคันอื่นๆอีกนะครับที่ พี่ๆนะครับกำลังมองหารถนะครับ ราคาเริ่มต้นของเกียร์กระปุกนะครับ จะอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นออโต้นะครับ จะเริ่มต้นนะครับ 800,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับราคาก็ สูงขึ้นนะครับ ราคาสูงขึ้น ปีนะครับ 2017 นะครับ นานๆนะครับ จะมีปี 2013 เข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เลยครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ 0610590527 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปรายละเอียด ตัวอย่างนะครับ ของรถตู้ที่เรารับเข้ามานะครับ อย่างเช่นด้านหน้าที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์ปี 2017 นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ตกแต่งกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ไม่มีการทำสี นะครับ หรือเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับ ไม่มีแต่งมาเลย คือเดิมๆทั้งคันจากหน่วยงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟ multi-reflector นะครับ ไฟดวงเดียวนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างสปอตไลท์นะครับ แล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับ จะเป็นสีดำด้าน นะครับ ส่วนทางด้านคนขับนะครับ นี่ภายในของเขาแต่ละคันนะครับ ที่เข้ามาจะมีเบาะ3แถว VIP นะครับ เบาะผ้า4แถวนะครับแต่ส่วนมากนะครับที่เข้ามาจะเป็นเบาะ VIP 3แถวนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้เลยที่พี่ๆได้เห็นนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3.0 ตัวอย่างคันนี้นะครับจะเป็นเลขไมล์ 111,000 นะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ เป็นเครื่อง 3.0 กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับ เครื่อง 3.0 นะครับอัตราการกินน้ำมันของเขานะครับ ก็ประมาณ 15-16 โลลิตรโดยประมาณนะครับ โดยประมาณของเขานะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ เบาะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับเดิมๆแล้วก็ตัว สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับที่กัดน้ำฝนนะครับ ของเรานะครับจะเช็ครถก่อนส่งมอบทุกครั้งนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ทางด้านผู้โดยสารนะครับ ด้านข้าง นะครับเอกสารของเรานะครับก็จะอยู่ให้กับคุณลูกค้าครบนะครับ ในส่วนของประตูนะครับก็ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ บันไดข้างนะครับไฟติดทุกจุดนะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถนะครับดีๆสักคันแบบนี้นะครับโทรมาได้เลย 0610590527 นะครับรถตู้ของผมเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับคัดเกรดให้คุณลูกค้านะครับไม่ทำให้เสียชื่อเสียงแน่นอนลูกค้าได้รถขับกลับบ้านดีๆทุกคันนะครับ นี้เลยเป็นคอมพิวเตอร์ปี 2017 นะครับ นี่ด้านหลังของเขาก็ แบบนี้นะครับ ส่วนรถของเรานะครับจะเป็นรถปลดระวางนะครับ การันตีได้นะครับการันตีได้เลยว่ารถทุกคันที่เอาเข้ามานะครับผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่จะนำรถเข้ามานะครับเป็นการมีลองขับนะครับ ผมยินดีแล้วก็ให้คำแนะนำแต่ละคันนะครับ ไงถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้เลย 0610590527 นะครับ